สวัสดีครับ หัวข้อนี้ผมจะขอพูดถึงการใช้ Smart Monitor กับ DrayTek รุ่นต่างๆนะครับ เราลองมาเริ่มดูที่รุ่น สองแปดสองศูนย์ กันก่อนนะครับ เห็นไหมครับ สองแปดสองศูนย์ นะครับ สามารถที่จะเชื่อมโยง Smart Monitor นะครับ เข้าไปที่ตัว DrayTek Router ได้โดยตรงนะครับ การเชื่อมโยงนะครับก็คือเอ่อ เป็นการทำ Mirror Port นะครับ อธิบายความหมายของตัวเทคโนโลยีของ Smart Monitor กันก่อนนะครับ คอนเซปต์ของตัว Smart Monitor นะครับ ก็คือว่า จะเป็นการใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าการ Sniffer นะครับ การ Sniffer นั้นหมายถึงหมายถึงการดักจับข้อมูลนะครับ เป็นเทคโนโลยีของแฮกเกอร์นะครับ ที่จะ ดักจับข้อมูลของเครื่องลูกข่ายภายในระบบเครือข่ายนะครับ แต่ว่า ในลักษณะของการทำ Sniffer ตรงนี้นะครับ ต้องอาศัยคุณสมบัติในส่วนของตัว สวิตช์ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ซึ่งตัว สองแปดสองศูนย์ ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะทำ LAN Mirror Port ได้นะครับ ลองดูนะครับ วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เพียงแค่เข้ามาที่ตัว สองแปดสองศูนย์ นะครับ เมนูต้องเป็นเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ด้วยนะครับ เป็นเมนูที่ชื่อว่า LAN Port Mirror นะครับ จากนั้นกำหนด Port Master ขึ้นมา หนึ่ง พอร์ต นะครับ นะครับกำหนด LAN Mirror Port ขึ้นมาว่าเป็น Enable นะครับ จากนั้นกำหนด Master Port หรือ Mirror Port ขึ้นมา หนึ่ง พอร์ต นะครับ จากนั้นต้องการให้มันดักจับ แพ็กเกจจากพอร์ตไหนบ้างนะครับ ก็ สามารถทำได้นะครับ ตามเมนูนี้นะครับ แต่ว่าตัว สองแปดสองศูนย์ นะครับ ตามสเปคนะครับ เขาระบุว่ารองรับ Smart Monitor ประมาณ สามสิบ กว่าเครื่อง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ตามคอนเซปต์ของตัว Sniffer ไม่น่าจะจำกัดแบบนั้นนะครับ ก็อันนี้ก็ User อาจจะต้อง ลองทดสอบเองดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่สามารถทำ Smart Monitor ได้นะครับ ก็คือรุ่น สองเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ รุ่นนี้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ สองเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ จะมี interface ที่เป็น สิบทับร้อย นะครับ อยู่ด้านหลัง สี่ พอร์ต นะครับ ซึ่งไม่สามารถที่จะทำ Mirror Port ได้นะครับ จำเป็นต้องอาศัย Mirror Port จากตัวสวิตช์รุ่นเล็กที่สุดนะครับ ของตัว DrayTek นะครับ ก็คือเป็นรุ่น จี สองศูนย์แปดศูนย์ นะครับ รุ่น จี สองศูนย์แปดศูนย์ นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ จี สองศูนย์แปดศูนย์ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือใช้ฟังก์ชันของ Mirror Port ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ โหมดคือ อาร์ เอ็กซ์ เห็นไหมครับ Mirror Mode อาร์ เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ เท่ากับ อาร์ เอ็กซ์ ในความหมายของ DrayTek นั้นจะเท่ากับดาวน์โหลดนะครับ Mirror Port เห็นไหมครับ เรากำหนดพอร์ตต้นทางไว้ว่าเป็นพอร์ตหนึ่งนะครับ ดังนั้นนะครับ เครื่องของ DrayTek Smart Monitor นะครับ จะต้องนะครับเสียบเข้าไปที่พอร์ตหนึ่งคือพอร์ตนี้นะครับของตัว จี สองแปดสองศูนย์ นะครับ Mirror Port นะครับ จากนั้นก็ต้องการดักจับแพ็กเกจจากพอร์ตไหนบ้าง ก็กำหนดพอร์ตด้านล่างตรงนี้ เท่านั้นเองนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่จะสามารถใช้ Smart Monitor ได้แต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับ ก็คือรุ่น DrayTek สองเก้าห้าศูนย์ นะครับ สองเก้าห้าศูนย์ นะครับ จะมีในส่วนของตัว LAN Monitor Port ที่ตัว สองเก้าห้าศูนย์ อยู่แล้วนะครับคงไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นแรกเริ่มเดิมทีอยู่แล้วนะครับ ทีนี้มาดูถึงตัวการล็อกรหัสโปรแกรมของตัว Smart Monitor กับ DrayTek ก่อนนะครับ โปรแกรม Smart Monitor นะครับจะใช้ได้นะครับกับเราเตอร์ของ DrayTek อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่าตัวโปรแกรมเนี่ยมีการล็อกตัว แมค address นะครับกับ DrayTek ทุกรุ่นเอาไว้นะครับ ในการล็อก แมค address ตรงนี้นะครับ มันจะจริงๆแล้วมันจะมีมาตรฐานนะครับในการที่จะ แมค address ต่างๆที่เราเห็นค่าตรงนี้นะครับ แมค address ต่างๆที่เราเห็นค่านะครับ สมมุติว่าผมใช้ command ipconfig slash all นะครับ แมค address ต่างๆที่อยู่บนตัว LAN card นะครับ อยู่บนตัว router นะครับ อยู่บนตัว switch แต่ละตัวนะครับ มาตรฐานของ แมค address ตัวนี้จะมีที่มาที่ไปอยู่นะครับ ซึ่งออกโดย ไอ ทริปเปิล อี นะครับ ซึ่งสองรหัสแรกนะครับสอง สองรหัสแรกนะครับ อาจจะเป็นรหัสโรงงานหรือเป็นรหัสประเทศต่างๆนะครับ ส่วนตัวหลังๆนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว serial number ของ แมค address แต่ละโรงงานนั้นๆนะครับ ดังนั้นเนี่ย Smart Monitor เนี่ยจะมองเข้ามาที่ตัว แมค address ของตัว router นะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีของ Smart Monitor ก็คือจะเป็นการดักจับนะครับแพ็กเกจจากตัว Gateway นะครับ ดังนั้นเนี่ย Gateway จึงเป็น Gateway จึงเป็นระบบหลักนะครับที่จะ Gateway จึงเป็นตัวแปรหลักนะครับที่จะทำให้ Smart Monitor สามารถใช้งานได้หรือไม่ได้นะครับ เมื่อท่านได้รู้นะครับว่า Smart Monitor นะครับสามารถเชื่อมโยงกับ DrayTek รุ่นต่างๆได้แล้วนะครับ ก็น่าจะสามารถที่จะประยุกต์ใช้งานตามความต้องการได้นะครับ หัวข้อนี้ผมขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ